สวัสดีครับวันนี้พบกับบังบ้านบอลอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่จะหยิบยกให้หนึ่งคู่นะครับวันนี้บังขอแถมนะก่อนแรกเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังก่อนนะครับและใครที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นดีๆนะ หรือแนวทางบอลตลอด 24 โมงเนี่ยไม่ว่าจะบอลเดี่ยวบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับปัดขวากดที่ลิงก์หน้าช่องกับบังได้เลยนะครับวันนี้บังหยิบยกมาหนึ่งคู่ครับเป็นศึกยูโรป้านะผมบอกเลยว่าเจ้าบ้านอย่างเอสโรม่าครับเปิดบ้านกันนี้กับเลเวอร์คูเซ่นครับโอ้โหผมบอกเลยว่า2ทีมนี้นะฟอร์มมาตลอดที่เจอกันนะครับดูสูสีกันมากนะแล้วผมบอกเลยว่า ฟอร์มล่าสุดที่ดูสูสีเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วผมบอกเลยว่าฤดูกาลนี้นะ5นัดล่าสุดของ2ทีมเนี่ยเจ้าบ้านนะ ดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าดูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยังแพ้อยู่นะครับแต่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครนะครับผมบอกเลยว่าทีมเยือนเนี่ยโอ้โหดูแบบฟอร์มแบบร้อนแรงมากๆนะเอาง่ายๆเลยวันนี้ผมหยิบยกใครตามบังมานะผมขอลองไปทางที่เลเวอร์คูเซ่นครับและไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะใครที่ติดตามบังอยู่ก็รู้อยู่นะว่าบังเป็นยังไงนะครับปัดขวากดที่ลิงก์หน้าช่องของบังได้เลยแล้วมาเจอกันในครอบครัวครับสวัสดีครับ